สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลาในรายการโหราหาหุ้น ทางช่องตักศิลาโหราชาแนล รู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้น ในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกัน สาม ช่วงเวลา ช่วงเวลาที่หนึ่งเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ช่วงเวลาที่สองเป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ช่วงเวลาที่สามเป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา เราจะมาดูดาวเด่นในช่วงแรกเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขหก หมายเลขสาม หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสี่ และหมายเลขห้า เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับไปท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก หกสาม หกสอง และหกห้า เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขห้า หมายเลขศูนย์ หมายเลขสี่ หมายเลขสอง หมายเลขหก และหมายเลขสาม เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก ห้าศูนย์ ห้าสี่ และห้าสอง เป็นสามคู่ที่ใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สาม ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา สามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกา จะมีด้วยกันห้าหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขห้า หมายเลขสี่ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง และหมายเลขหก เป็นห้าตัวเลขที่ได้ใช้ในช่วงเวลาที่สาม ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลาสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสองคู่ คู่แรก ห้าสี่ และห้าสอง เป็นสองคู่ที่ใช้ในช่วงเวลาที่สาม ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลา ผมจะมีการเจาะตัวเลขในแต่ละหุ้น ของช่วงเวลาต่างๆให้ท่านนำไปคัดเลขในช่วงนั้นๆให้อีกด้วย สถาบันตักศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นและวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง และยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรีเพื่อให้ท่านนำไปหาเลขเด่นของหุ้น นำไปหาเลขเด่นประจำวันกับรหัส เอ ที เอ็ม ได้ด้วยตัวท่านเอง และทั้งผมได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้นเป็นคลาสพิเศษ เพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนำไปหาเลขเด่นของหุ้น ในแต่ละช่วงเวลา โดยใช้วิชาให้เลิศชั้นสูง โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจ ที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ เอ ไอ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ